เมื่อโรคร้ายรุกเร้าเขย่าขย่ำ เมื่อโรคร้ายกลายกล้ำจนเสียศูนย์ เมื่อโรคร้ายกลายมาพร้อมอาดูล เมื่อโรคร้ายทวีคูณความรุนแรง จะหันหน้าทิศใดก็ไร้เงา เพราะเมืองเราเมืองใครไร้สีแสง โรคโควิดพิษร้ายยิ่งสำแดง เข้าโถมแทงฆ่าฟันชนบรรลัย ฟ้าบ้านเราครานี้เป็นสีหมอง น้ำตาเราเนืองนองท้นบ่าไหล เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวรวดร้าวใจ แต่ละวันทำไมช่างยืดยาว หยดน้ำตารินไหลใต้หน้ากาก หยดน้ำตาไหลพรากจนใจหนาว หยดน้ำตาแห่งพ่ายแพ้แต่ละคราว คือแรงเคลื่อนพาให้ก้าวพ้นผ่านไป เธอกับฉันเราต้องมั่นเราต้องมุ่ง สู่เรียวรุ้งสีแสงแห่งสดใส สวมหน้ากากป้องกันระวังภัย กอดในใจร่วมก้าวผ่านกาลเวลา ไม่มีวัคซีนใดในโลกนี้ จะนำให้ดวงชีวีไปข้างหน้า เถิดปลุกใจให้องอาจปาดน้ำตา ใช้ความรักนำพาพ้นภัยผ่าน รักจะเป็นภูมิคุ้มใจในวันทุกข์ รักจะล้างความเข็นขุกสู่สุขสาร รักจะไล่ให้สิ้นทมินการ รักจะพาดวงมารโบกโบยบิน สักวันหนึ่งฟ้าที่เห็นต้องเป็นฟ้า หยดน้ำตาจะสูญหายมาลายสิ้น ประวัติศาสตร์จะจารไว้ ในแดนดิน ว่าความรักพาชีวิน พ้นภัยผ่าน เพราะความรักคือภูมิคุ้มชีวิน พาปัตภินข้ามผ่าน กาลเวลา รักคือภูมิคุ้มชีวิน โดยปรัชญาพวงเพ็ชร บทกวีภูมิคุ้มใจในวันทุกข์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเยาวชน
ปรัชญาพวงเพ็ชรเป็นชาวอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ชื่นชอบการแต่งคำประพันธ์มาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ผลงานที่ผ่านมาอาทิ รางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันประชันกรสด ระดับอุดมศึกษา เนื่องในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จังหวัดลพบุรี